สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งนะฮะนาฬิกา CASIO Baby-G อันนี้เอาแค่วิธีการตั้งเข็มนะครับ ตัวนี้จะตั้งคนละอย่างกับพวก G-Shock นะฮะ อ่า วิธีการตั้งกดขวาล่างนะครับ ค้างไว้ตัวเลขจะกระพริบนะฮะ ขึ้นคำว่า High Set เริ่มเลยนะครับ ขวาล่างนะฮะ ค้างไว้แล้วตัวเลขจะกระพริบ อ่า นี่นะฮะ พอตัวเลขกระพริบนะครับ จะขึ้นมา High Set นะครับ แล้วเราก็กดตัวเดิมนะครับ ค้างไว้จนกว่าจะถึงเวลาปัจจุบันที่เราที่เราจะเลือกตั้งนะฮะ ก็คือตอนนี้ สิบโมงห้าสิบห้านะครับ เรากดค้างเลยฮะ สิบโมงห้าสิบหกนะครับ ก็ ไม่ต้องปล่อยมือนะฮะ กดค้างไว้จนกว่าจะถึง สิบโมงห้าสิบหก อ่า นะครับ แล้วก็ปล่อยมือแล้วก็กดย้ำๆ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบหกนาทีนะฮะ เห็นว่าตัวเลขก็ตรง สิบโมงห้าสิบหก แล้วก็กด adjust หนึ่งครั้งครับ นะครับ เรียบร้อย นี่ครับ เข็มและดิจิตอลจะตั้งคนละอย่างนะฮะ ตัวนี้จะตั้ง จะตั้งคนละอย่างกับพวก G-Shock นะฮะ Baby-G จะตั้ง จะตั้งอีกแบบหนึ่ง ก็คือตามที่ผมบอกในคลิป นะครับผม เรียบร้อยครับ
นี่ไงเปลี่ยน